ก็ hello ได้เลยละกันนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยเลยละกันนะครับเคนะก็นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอแรกนั่นเองนะครับครับก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนทำภาพนะครับ ทำภาพ Roblox นะครับกากๆนะครับที่ไม่มีแสงไม่มีเงานะครับเคเปลี่ยนเป็นภาพ Roblox เทพๆนะมีแสงมีเงานะครับถ้าจะให้พูดถึงนะครับก็เป็นการทำภาพ GFX นั่นเองนะครับครับก็ นะนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอแรกนะครับครับมานะก็สิ่งที่เราต้องมีนะครับครับก่อนที่เราจะทำเนี่ยนะก็คือแบบ คือการทำภาพ GFX เนี่ยมันก็มีหลายวิธีนะแต่การทำแบบผมเนี่ยนะครับก็คือนะเดี๋ยว เรามาพูดถึงกันเลยดีกว่านะครับครับมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับสิ่งแรกนะครับคือเราก็ต้องมีทางของ Roblox Studio นั่นเองนะครับโอเคนะอันนี้สิ่งแรกเลยนะครับอันนี้สำคัญนะครับต่อไปนะครับสำคัญเหมือนกันนะครับก็คือเราก็ต้องมี PaintRigV3_1 นะครับอันนี้นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นแสงและเงานะครับนะเป็นฉากนั่นเองนะครับส่วนนี้นะเป็น Lightroom นะครับครับสามอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ละกันนะครับโอเคนะ นะครับโอเคเดี๋ยวอาจจะมีสิ่งที่ต้องการอย่างอื่นนะครับโอเคเดี๋ยวผมอาจจะไปพูดถึงตอนทำกันอีกทีนะครับครับแต่อันนี้คือผมจะพูดถึงสิ่งที่แบบสำคัญนะครับก่อนที่จะ เข้าเรื่องกันนะครับครับมานะก็ คุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็ไปโหลดเจ้านี่มาก่อนก็ได้นะครับถ้าจะทำนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็ให้เข้าไปที่ทางด้านของ Roblox Studio นั่นเองนะครับโอเคนะครับ นะครับก็ให้เราเนี่ยนับกดไปที่หน้า New นะครับแล้วก็ผมแนะนำว่าเลือกแบบ map นะครับหรือว่าพื้นที่ template ที่มันให้มันเนี่ยนะเป็น base plate นะครับ โอเคนะพี่ต้องขออภัยนะครับกดเข้าไปเลยครับ ครับสำหรับคนที่ไม่มีทางด้านของ Explorer นะครับแล้วก็ Property เนี่ยนะครับก็ให้กดมาที่ทางด้านของ View นะครับโอเคนะ View ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กดเปิดทั้งสองอย่างนี้นะครับครับต่อไปนะครับก็คือทางด้านของโมเดลเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยนะปิด2อย่างนี้นะครับนี่นะก็ถ้าเราไม่ปิด2อย่างนี้เนี่ยนะครับเราก็จะทำต่อไม่ได้นั่นเองนะครับก็คืออันนี้คือเราจะแทรกโมเดลไม่ได้นะครับส่วนนี้นะมันก็จะทำให้โมเดลติดกันนะครับแบบเวลาเราโมเดลมาชนกันเนี่ยนะครับโอเคนะก็เอา2อย่างนี้ออกเลยนะครับครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับคือ plugin นะครับ plugin นะครับเราก็ต้องมี plugin ตัวหนึ่งนะครับคือเป็น plugin ที่อาจจะใช้ค้นหาชื่อผู้เล่นนะครับที่เราต้องการนะครับเคียบก็ ให้กดมาตามผมเลยก็ได้นะครับ ก็ plugin นี้เนี่ยนะครับก็มีชื่อว่า load carector เลยนะครับเคนะก็กดมาตามผมนะครับสำหรับใครที่ไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเคนะ แล้วเราก็กด install ไปเลยครับ นะ ครับมาก็ตอนนี้ plugin ก็มาแล้วนะครับเคเดี๋ยวผมจะขอปิดก่อนนะครับ ปิดก่อนปิดก่อนนะปิดก่อนเคียบมานะก็ให้เรากดไปที่ plugin นะครับเค plugin แล้วก็กดไปที่ plugin ที่เรามาเอามานะครับก็คือ load carector นั่นเองนะครับแล้วก็ปรับเป็น spawn at origin นะครับเคนะแล้วเราก็เลือกชื่อนะผู้เล่นที่เราต้องการนะครับเคเดี๋ยวผมจะเลือกชื่อทางด้านของ เอาชื่อผมชื่อตัวละครผมแล้วกันนะครับ เคียบมาพอเราได้ทางด้านของcharacter ของคนที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยกด spawn R6 นะครับแต่ผมจะขอทำเป็นด้านของ R6 ก่อนนะครับก็คือมันจะทำง่ายเนาะ นะครับพอเรา spawn ตัวละครเรามาแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับ กดทางด้านของปิด plugin ใหม่ก็ได้นะครับแล้วให้เราเนี่ยนะครับกดทางด้านของ Already Pro มานะครับ R6 เหมือนกันนะครับเคียบมานะเคียบปิดไปนะครับเคียบมาก็ให้เราเนี่ยนะครับก็เริ่มมาเลยนะครับก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ตัวละครเราก่อนก็ได้นะครับหรือว่าตรงนี้นะครับแล้วให้เราเนี่ยนะครับให้สังเกตตรงที่ ลูกศรตรงนี้ครับลูกศรตรงนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยกดไปนะครับข้างๆชื่อเรานะครับก็คือเหมือนเป็นการแบบแยก choice ออกมาอีกทีนะครับครับก็ให้เราเนี่ยนะครับก็เอา choice ทางด้านของ humanoid นะครับออกนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับโอเคนะก็อยู่ในหมวดหมู่ของตัวละครเรานะครับเอาออกเลยนะครับเคนะครับตอนนี้ผมเอาออกแล้วนะครับโอ้โห โอ้ <laughs> เคียบมานะ ครับก็ต่อไปนะครับอันนี้คือผมจะในกรณีของคนที่มีหมวกหรือว่าผมนะครับเคครับอันนี้คือสำคัญมากนะครับเคนะก็คือ2อย่างนี้เลยนะครับนี่นะเห็นไหมครับ2อย่างนี้นะครับส่วนนี้ก็เป็นเสื้ออะไรพวกนี้นะครับเคนะโอ้ตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะเคียบมาแล้วทีนี้เนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยเอาทางด้านของสำหรับคนที่ใส่ทางของหมวกหรือว่าผมเนี่ยนะครับก็นี่เลยนะครับก็ให้เอา นะก็เป็นทางด้านของไอเทมพวกนี้นะครับก็คือ ให้เราเนี่ยนะครับคลุมนะครับคลุมรวมกันนะครับหรือว่าถ้าของใครแบบมันแยกกันเนี่ยนะครับแล้วคลุมไม่ได้เนี่ยนะครับก็ให้กด Ctrl ค้างไว้ก็ได้นะครับโอเคนะแล้วก็ไล่คลิกส่วนที่เราต้องการนั่นเองนะครับโอเคนะหรือว่าจะเป็นแบบสำหรับของบางคนอาจจะเป็นแบบกระเป๋าอะไรพวกนี้นะก็คลิกกระเป๋าไปด้วยก็ได้นะครับโอเคเนาะนะครับพอเราคลิกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับหรือว่าคลุมเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรากด Ctrl แล้วก็ G นั่นเองนะครับทีนี้มันก็จะกลายเป็นทางด้านของโมเดลนั่นเองนะครับโอเคนะ แล้วทีนี้ต่อมาให้เรามาที่ already pro นั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ แยก choice ของเขานะครับและเราเนี่ยนะครับกดทางด้านของหมวกนะครับไอเทมบนหัวของเขานะครับออกให้หมดนะครับแม่งโลดแล้วนะครับเคียบมานะแล้วเราเนี่ยกลับมาที่ ตัวละครเราเหมือนเดิมครับแต่ว่าให้เราเนี่ยนะ มาที่โมเดลแทนครับแล้วให้เราเนี่ยกดไปที่โมเดลบนตรงนี้เลยนะครับก็คือเราจะเคลื่อนย้ายโมเดลไปหา Already Pro นั่นเองครับโอเคนะ นะครับก็เล็งให้ดีๆนะครับโอเคนะถ้าอยากให้มันสวยๆนะครับ ผมว่า ประมาณนี้อ๋อหล่อแล้วเคียบมานะแล้วก็ ให้เราเนี่ยนะครับลบ ยังนะครับก็คือให้เราเนี่ย ลากทางด้านของ โมเดลนับไปในหมวดหมู่ของ Already Pro เลยนะครับเคนะก็ตอนนี้นะครับ Already Pro ได้รวมร่างกับหมวกนี้แล้วนั่นเองนะครับเคียบมาเนาะ แล้วก็ทีนี้ให้เราลบตัวละครของเราออกไปนั่นเองนะครับเคแล้วทีนี้เราก็ลากเขาลงมาเลยนะครับ ลาก Already Pro ลงมาเลยนะ เคียบเรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับก็เป็นทางด้านของการนะครับเอาชุดนะครับแล้วก็ใบหน้านะครับเข้ามาใส่ในตัวทางด้านของ Already Pro นะครับก็ให้เราไปที่ plugin เหมือนเดิมครับแล้วให้เราเนี่ยนะครับก็พิมพ์ character ที่เราใช้นะครับโอเคนะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมานะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยก็กด spawn เหมือนเดิมครับ ยับมาแล้วทีนี้เนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ย ไปทางของตัวละครที่เราใช้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยนะก็ไป ที่ทางด้านของ pants แล้วก็ shirt นะครับเคนะ เดี๋ยวผมจะขอแยก Already Pro เปิดตรงนี้ก่อนนะครับเคนะครับทีนี้ครับเราก็จะเอากางเกงแล้วก็เสื้อนะไปใส่นะครับด้วยการใส่pants template นั่นเองนะครับก็คือเป็นการใส่ลิงก์นะครับชุดใส่ลิงก์ character อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับเคนะ ก็เป็นการใส่ลิงก์ชุดกางเกงนะครับเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนะก็ให้เราเนี่ยนะมาตรงนี้เลยนะครับอันนี้เป็นทางด้านของกางเกงนะครับกางเกงก็ใส่ของทางด้านของกางเกงนะครับนะเสื้อก็ใส่ทางด้านของเสื้อนะครับเคโอเคนะครับก็ให้เราเนี่ยกดCtrl C นะครับแล้วเราเนี่ยไปทางของ pants นะเพราะว่าผม ใช้นี้นะครับเคแล้วก็กด Enter นะครับ ต่อไปเชิ้ตนะครับก็ให้เราเนี่ยใช้ด้านของเชิ้ตครับเคนะกด Ctrl C นะครับแล้วก็ ไปที่เชิ้ตของ Already Pro ครับเอาออกครับแล้วก็ใส่ นี่นะครับก็เราก็จะได้มาแล้วนะครับเคปต่อไปนะครับก็เป็นทางด้านของใบหน้านะครับเคนะใบหน้าเนี่ยนะครับก็คือให้เราเนี่ยนะกดไปที่ตัวละครของเราครับเคนะก็ให้เราเนี่ยก็หาของคำว่า head นั่นเองนะครับชิ้นส่วนที่มีชื่อว่า head นะครับแล้วเราเนี่ยกดทางของ choice แยกอีกทีนะครับ นี่นะครับ นี่เราก็จะเจอ face แล้วนะครับเคนะตรงนี้เลยนะครับแล้วให้เราเนี่ยก็ก๊อปลิงก์ texture นะครับนะ พอเราก๊อปมาแล้วเนี่ยเราก็เอามาใส่ใน choice เดียวกันเลยครับเคนะแต่ว่าคนละตัวละครนะครับเคครับก็ไปที่ Already Pro นะครับแล้วก็กดไปที่ head ของเขานะครับแล้วก็กด choice แยก head ของเขานะแล้วก็ไปที่หน้า face ของเขานั่นเองนะครับครับเอาลิงก์ของเขาออกใส่ลิงก์ของเราเข้าไปครับนี่นะครับเราก็จะได้ทางด้านของหน้าเรามาแล้วนั่นเองนะครับเคนะก็เราก็ลบตัวละครของเราออกเลยนะครับก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ตัวละครของเราก็ได้หรือว่ากดไปที่ชื่อตรงนี้เลยนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วเราเนี่ยนะครับกดคลิกขวานะครับกด export selection นะครับ นะแล้วทีนี้เนี่ยนะครับก็ให้เราตั้งชื่อไฟล์นะครับของผมเนี่ยจะเซฟหน้า desktop นะครับ K นะเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อแล้วกันนะครับ นะก็นี่จะเป็นทางด้านของตัวผมนั่นเองนะครับ K นะก็ อันนี้คือเซฟตรงชื่อนะครับ K นะก็ตั้งชื่อไฟล์ไปนะครับต่อไปนะครับก็คือแชปก้อยเราเนี่ยกดไปที่ตัวของโมเดลนะครับโมเดลหัวเลยนะที่เราเนี่ยได้ทำการ แยกไปอีกทีนะครับเคนะไม่ใช่เหมือนแบบใส่เสื้อให้นะครับเคนะอันนั้นเป็นการแบบใส่เหมือนแบบลิงก์ template ลิงก์ texture แทนนะครับเคนะก็ให้เรากดไปที่โมเดลนะครับเหมือนเดิมครับก็ export selection นะครับแล้วให้เราเนี่ยนะก็ผมจะเซฟหน้า desktop เหมือนเดิมนะครับเคผมก็ตั้งชื่อเหมือนเดิมนะครับตั้งชื่อตามที่เราต้องการนะครับอันนี้ผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดี hat ละกันนะหมวกนะแล้วก็กดเซฟไปนะครับเทียบก็เราก็เสร็จทางด้านของRoblox Studio แล้วนะครับต่อ ครับก็ตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าไฟล์ที่ผมจะเซฟเนี่ยนะครับก็จะมาอยู่หน้าเดสก์ท็อปแล้วนะครับไม่ต้องลบก่อนนะครับก็ถ้าอยากจะลบจริงๆเนี่ยนะครับก็ไปตอนที่ทำภาพเสร็จแล้วนะครับเคนะเพราะว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยอาจจะสำคัญนะครับตอนที่เราจะทำวิธีต่อไปนั่นเองนะครับต่อไปนะครับก็คือBlender นั่นเองนะครับก็ใครที่ไม่มีเจ้าตัวนี้ก็อาจจะโหลดมาก่อนก็ได้นะก็คือโหลดมาพร้อมเจ้าตัวนี้เลยก็ได้นะครับเคเนาะก็โอเคครับแต่ว่าเราจะไม่ใช้ Blender นี้นะครับเราจะใช้ทางด้านของPaintRig นะครับ v3_1 นั่นเองนะครับเคนะเดี๋ยวผมจะขอไปใส่ในโฟลเดอร์ที่ผมใช้ทำงานปกติแล้วกันนะครับไม่ดิก็คือใช้ทำนั่นแหละนะครับเดี๋ยวให้เราเนี่ยกดไปที่ทางด้านของ PaintRig นั่นเองนะครับเคนะ พอเราเข้ามาในหน้านี้ของมันแล้วนะครับก็ดูเหมือนว่าก็จะมีเครื่องมือต่างๆมากมายนะครับเทียบก็ทำตามวิดีโอได้เลยนะครับเคนะก็ให้เราเนี่ยนะครับมาที่เครื่องมือด้านบนตรงนี้นะครับกด เมาส์กลางนะครับเมาส์กลางนะก็กดเมาส์กลางแช่ไว้นะเพื่อเป็นการ ขยับไปมานะครับเทียบก็ให้เรากดไปที่รูปไฟล์ตรงนี้นะครับ โอเคนะแล้วทีนี้นะครับก็ให้เราเนี่ย เลือกทางด้านของAlready Pro นะครับที่เป็นชุดของเรานะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นอันไหนนะครับก็ให้สังเกตจากตัวที่มีทางด้านของไฟล์เยอะๆนะครับโอเคนะก็แบบมีหน่วยความจำเยอะๆนะครับก็คืออันนั้นแหละใช่เลยนะครับเทียบก็ตอนนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของชุดและก็หน้าแล้วนั่นเองนะครับโอเคนะก็พอเราเสร็จตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็คือให้เรามาตรงนี้ครับกดเปลี่ยนจาก Object ตรงนี้นะครับให้กลายเป็น World นั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยกด Add นะครับกด Add แล้วเนี่ยนะค่อยๆนะครับค่อยๆนะสำหรับคนที่ไม่ทันนะพอเรากด Add แล้วเนี่ยให้เรากดทางด้านของgradient texture นั่นเองนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ environment texture นั่นเองนะครับโอเคนะกดนับแล้วเราก็กดคลิกนะครับโอเคนะแล้วให้เราเนี่ยกดลากนะครับลาก open นะครับแล้วให้เราเนี่ยนะใส่ทางด้านของSpruit นะครับ Sunrise 4K นะครับอันนี้เป็นลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ละกันนะครับโอเคนะก็ไปโหลดมาด้วยนะครับโอเคนะ พอเราใส่ไปแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยปิดทางด้านของหน้านี้ไปเลยนะครับครับต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาทางด้านของหมวกมาใส่นั่นเองนะครับโอเคนะก็ให้กดไปที่ไฟล์นะครับซ้ายบนเลยนะครับโอเคนะแล้วก็กดไปทางด้านของ import นะครับ นะ เลือกไปทางด้านของ import นะครับแล้วก็เลือกคำว่า wavefront นะครับ .obj นะครับโอเคนะพอเราเลือกแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยนะครับคือผมเซฟไว้หน้า desktop ใช่ไหมเคนะก็เป็นทางด้านของหมวกนั่นเองนะครับก็ .obj นะครับลงท้ายด้วยคำว่า .obj นะก็กดนะครับเคไฟล์นี้เลยนะของผมนะแล้วก็กด import obj ครับ ตอนนี้หมวกมาแล้วนะหมวกมาแล้วเนอะ ครับมาพอหมวกมาแล้วเนี่ยนะครับก็คือต่อไปนะครับ ตรงนี้คือชิ้นส่วนของหมวกนั่นเองนะครับเคนะต่อไปเนี่ยนะครับต่อไปก็คือให้เราเนี่ย เอาหมวกนะครับไปเชื่อมกับhead attachment นั่นเองนะครับเคอ่านผิดต้องขออภัยนะครับเคนะก็ผมอ่านสดเลยนะครับเคกดเลยนะครับกดไปก่อนนะครับให้ขึ้นสีแบบอย่างนี้ก่อนนะกดมาตรงนี้ แล้วเราเนี่ยกด เลื่อนไปด้านบนนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับให้กด Ctrl นะครับเคกด Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็ให้กดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยกด เอาเมาส์เลื่อนมาตรงที่ช่องว่างๆนะครับกด Ctrl P ครับเลือก Object ครับ ทีนี้นะพอมันขึ้นว่า make parent แล้วเนี่ยก็คือหมวกเนี่ยตอนนี้มันเชื่อมกับหัวของเราแล้วนั่นเองนะครับโอเคนะ แล้วให้เราเนี่ยคลิกมาตรงนี้ครับนี่คลิกมาตรงไหนนะตรงนี้นะครับตรงนี้นะ กดเมาส์กลางเพื่อเป็นการหมุนนะครับโอเคนะคลิกมาตรงนี้นะครับโอเคพอมันขึ้นสีครอบคลุมทั้งหมด แล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยเปลี่ยนตรงนี้นะครับจาก Object Mode กลายเป็น Pose Mode นั่นเองนะครับ ครับก็ทีนี้นะครับเราก็สามารถทำท่า pose ตามที่เราต้องการได้แล้วนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะ ทำท่าด้วยกันนะครับแต่จะขอเร่งเวลาแล้วกันนะครับครับก็เครื่องมือที่เราจะใช้ทำท่าเนี่ยนะครับก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับโอเคนะก็สามารถทำกันได้นะครับครับก็รูปแบบการใช้งานเนี่ยก็จะคล้ายๆกับทางด้านของ Roblox Studio เลยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ละกันนะโอเคนะครับพอเราทำท่า pose เสร็จแล้วเนี่ยนะครับอันนี้คือผมขอทำแบบสั้นๆนะครับโอเคนะผมรีบทำนะครับครับพอเราทำท่า pose เสร็จแล้วเนี่ยนะก็ให้เราเนี่ยปรับตรงนี้นะครับให้กลายเป็น Object Mode นั่นเองนะครับจาก pose นะครับโอเคนะแล้วต่อไปนะครับก็คือให้เราเนี่ยนะก็มาทางด้านของฟังก์ชัน TV ตรงนี้เลยนะครับ Render Property นั่นเองนะครับโอเคนะแล้วก็เปลี่ยนจากตรงนี้เป็น EV นั่นเองนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยกดการตั้งค่าไปแล้วก็เหมือนจะมีการใส่ การสะท้อนใส่เงาอะไรพวกนี้นะครับ Shadow ก็ ใส่เงาอะไรนะลงไปนะก็ลองสังเกตกันได้นะตอนติ๊กนะมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับโอเคนะ พอเราทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยกดตรงนี้เลยครับนี่ที่เป็นทางด้านของตรงนี้นะโอเคนะ แล้วเราก็จะได้แสงตรงนี้มานั่นเองนะครับก็คืออันนี้ก็น่าจะตอนที่ ไปโหลดนะครับก็คือมันเป็นลิงก์นะที่ผมทิ้งไว้นะครับโอเคนะก็อย่าลืมโหลดกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับก็พอเราได้จุดกระทบแสงที่เราต้องการหรือว่าอะไรยังไงแล้วเนี่ยนะครับได้จุดที่เรา ตรงตามใจที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะก็ต่อไปนะครับก็คือเป็นทางด้านของการที่เราเนี่ยจะเพิ่มภาพพื้นหลังเหมือนในภาพนะที่ผมได้แสดงไปนะครับเห็นนะก็กดไปที่ไฟล์ตรงมุมซ้ายบนเหมือนเดิมครับกด import นะครับ แล้วก็กด web font เหมือนเดิมครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ทางด้านของ Lightroom นะครับก็เรา ติดตั้ง Lightroom มาตรงไหนเนี่ยนะครับเราก็ไปตรงนั้นเลยครับแล้วก็นี่ lightroom.obj นะครับโอเคนะ import obj ครับ โอเคครับมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขอหมุนละกันนะครับ สักประมาณไหนดีประมาณนี้ละกันนะครับโอเคนะก็หมุนตามที่เราต้องการเลยครับโอเคนะ ก็สำหรับใครเนี่ยนะครับที่ภาพมันติดทางด้านของช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยก็ให้ดึงฐานกับตัวละครเราขึ้นมานะครับโอเคนะ พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยถ้าสมมุติเราอยากจะเพิ่มแสงอีกอะนะหรือไม่ก็ ก่อนที่จะเพิ่มแสงก็คือการเปลี่ยนทางด้านของฐานนะครับสีฐานนะ หรือว่าสีภาพพื้นหลังนั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ ฐานนะครับหรือว่าภาพพื้นหลังนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยกดมาที่ลูกโลกตรงนี้นะครับโอเคนะเรากดไปที่ base color นั่นเองนะครับโอเคนะนี่นะครับก็ให้เราเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการเลยนะครับ เปลี่ยนตามที่เราต้องการอ่ะ ใส่เขียวหน่อยแล้วกันเขียวๆนะครับโอเค นะแม่งดูแปลกๆป่ะ เอาประมาณนี้แล้วกันครับเคียบมาก็พอเราได้สีที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะครับก็คือต่อไปนะครับก็ให้เราเนี่ยนะใครที่อยากเพิ่มแสงนะครับ ใครที่อยากเพิ่มแสงอีกเนี่ยก็ อาจจะเปลี่ยนมุมฐานนะครับหรือว่าอะไรยังไงนะครับอาจจะเปลี่ยนแบบจุดอะไรใหม่นะแต่ การเพิ่มแสงอีกอย่างนึงเนี่ยนะครับก็คือเป็น point นะครับที่ผมหมายถึงเลยนะ นี่นะครับ จะจุดนี้เลยนะครับแล้วก็นี่คือค่าพลังของมันนะครับพลังที่มันปล่อยออกมานะอันนี้ก็คือ10หน่วยนั่นเองนะครับถ้าผมจะเอาสัก1,000 หน่วย 1,000 หน่วย หน่วยนะครับถ้าผมจะเอาสัก 1,000 หน่วยเนาะก็จะมีค่าความสว่างประมาณนี้เลยนะครับถ้าเราจะเคลื่อนย้ายเนี่ยนะครับก็จะมีแบบการแบบยังไงนะ เส้นเงาอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับโอเคเนาะ ก็เอาสักประมาณนี้ละกันนะครับ โอเคมา สมมติอ่ะ ผมต้องการสักประมาณนี้โอเคนะครับเอาค่ามากกว่านี้ดิ เอา2เท่า โอเคนะครับ ผมต้องการค่าประมาณนี้แล้วนะครับต่อไปนะครับก็เป็นการทำภาพนั่นเองนะครับทำภาพก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ทางด้านของ Add นะครับ กด Camera นี่นะครับแล้วเราเนี่ยดึงกล้องของเราออกมาเลยนะครับนี่คือมุมกล้องนะครับโอเคนะก็ถ้าเราอยากจะดูนะครับก็ให้เราเนี่ยกดหมายเลข0นั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับโอเคนะโอ้ถ้าไม่ถูกใจเราก็เปลี่ยนจุดนะครับโอเคนะหรือไม่ก็เราเนี่ยจะบังคับอีกรอบก็ได้นะครับเราอาจจะบังคับตัวกล้องอีกทีนะอันนี้คือง่ายกว่าเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอลองทำแบบเคลื่อนที่อย่างนี้ดิพอเราได้จุดตามที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะก็ ให้เราเนี่ยนะครับก็กดทางด้านของ render นะครับตรงนี้เลยนะครับ render นะครับแล้วก็กดไปที่ทางด้านของrender image นะครับตัวแรกเลยนะครับโอเคแล้วก็รอนะครับ มันกำลัง render รูปภาพนะครับเทียบก็จบกันแล้วนะครับก็สำหรับทางด้านของการทำรูปภาพนะครับให้มันสวยงามนะครับนี่นะก็ดูแบบมีเนื้อมีอะไรนะครับโอเคนะก็ใครอยากจะแบบทำให้มากกว่านี้นะครับก็ลองไปดูคลิปของคนอื่นได้นะครับก็เขาก็มีสอนแบบเหมือนกัน แล้วก็มีสอนแบบเยอะแยะนะครับอาจจะแบบคล้ายกันบ้างต่อไปนะครับก็เป็นการเซฟนะครับเซฟนะก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ image ตรงนี้เลยนะครับโอเคนะแล้วทีนี้เนี่ยก็กด save as นะครับโอเคเดี๋ยวให้เราเนี่ยนะก็เลือกไฟล์นะที่เราต้องการนะครับโอเคแล้วเราก็ตั้งชื่อไฟล์ไปนะครับ ตั้งชื่อไฟล์ไปนะ นำหน้า .png นะครับเอาอะไรดี efth กันนะครับโอเคนะก็ตั้งชื่อไฟล์ตามที่เราต้องการนะแล้วก็กด save as image เลยนะครับโอเคมาพอเราเซฟเลยเนี่ยเราก็ไปหน้าไฟล์นะครับที่เราได้ทำไว้นะครับโอเคผมจะขอปิดหน้านี้นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยกดปิดนะครับ don't save ไปได้เลยนะครับโอเคนะ แล้วก็ ยับมาเราก็มาหน้า ไฟล์แล้วนะครับเคเมื่อกี้ผมเซฟไว้ในไฟล์นี้นะครับโอเคนะ นี่นะครับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ คลิปก็จบกันไปแล้วนะครับคลิปก็ถ้าชอบเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าไลค์แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเลยกันนะครับถ้า ผมพูดแบบพูดเร็วตรงไหนติดขัดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยนะก็แนะนำกันมาได้นะครับโอเคนะก็จะพยายามปรับปรุงนั่นเองนะครับจะขอบคุณมากๆนะครับโอเคนะแล้วก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าไลค์นะก็อย่าลืมกดติดตามนะครับโอเค แล้วก็อย่างนึงเนี่ยขอให้ทุกคนโชคดีครับกับการทำรูปภาพ GFX นะครับโอเคนะเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยผมอาจจะ ทำเรื่องอื่นออกมาอีกนะครับเคนะนอกจากนี้นะครับอาจจะเป็นแบบเรื่องที่แยกออกไปนะครับเช่น GFX ทำอย่างงู้อย่างนี้ทำยังไงนะครับเคนะก็ถ้าอยากให้ทำเนี่ยก็เม้นมาได้นะครับเคนะก็ผมอาจจะสอนแบบพยายามสอนให้มันละเอียดแล้วก็ พยายามสอนให้เข้าใจนั่นเองนะครับครับตอนนี้บ๊ายบายครับ